กล้องจับความเร็วป้องกันอุบัติเหตุหรือเครื่องมือหากินของตำรวจผู้ใหญ่ วิรุตม์บอกทางแก้ไขต้องเลิกส่วนแบ่งค่าปรับพันตำรวจเอกวิรุตม์ชี้ปัจจุบันตำรวจได้มีการติดตั้งกล้องดักจับความเร็วบนทางหลวงแทบทุกสายนัยว่าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทำให้แทบทุกคนที่ขับรถบนถนนด้วยความเร็วปกติหรืออาจเกินไปโดนใบสั่งกันมากมายส่งผลให้ไปจ่ายภาษีประจำปีไม่ได้หรือแม้กระทั่งตั้งด่านปรับรับเงินสดกันริมถนนผู้คนรู้สึกเดือดร้อนในการเดินทางสัญจรและไม่เป็นธรรมเพราะพวกตำรวจรวมทั้งพรรคพวกก็ขับรถเร็วไม่ต่างจากตนหรือยิ่งกว่าแต่เมื่อโดนใบสั่งหรือถูกตรวจจับก็สามารถเคลียร์กันได้ไม่ต้องจ่ายเงินค่าปรับเหมือนประชาชนทั่วไปทางแก้ไขที่แท้จริงคือต้องยกเลิกส่วนแบ่งค่าปรับจราจรเพราะเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนของตำรวจผู้ใหญ่ปรับมากได้มากไม่มีประเทศไหนในโลกเขาทำกันทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นในความสุจริตแม้กระทั่งคิดว่าอาจมีการทุจริตแก้ไขตัวเลขความเร็วจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นอกจากนั้นจุดตรวจจับความเร็วก็ควรติดตั้งบริเวณชุมชนหรือที่คับขันไม่ปลอดภัยเป็นส่วนใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้คนขับรถเร็วตรงจุดนั้นไม่ใช่ไปติดกันตรงทางลงเขาหรือทางเปลี่ยวซึ่งผู้ขับรถส่วนมากมักใช้ความเร็วกว่าปกติกันเช่นทุกวันนี้เพื่อที่จะได้ทำยอดการจับและค่าปรับให้เข้าเป้าตามที่ถูกกำหนดไว้นำไปส่งสวยตำรวจผู้ใหญ่เป็นทอดๆตามลำดับชั้นกันขึ้นไป